รอบหน้านี่คันแม่นพ่อฝันคักๆนี่ก็ต้องว่าไปตำไทยนำเด้อ
เอาทั้งไทยทั้งลาวเราเนาะยังไงเนาะ
เออคันคันใกล้มื้อจ้อๆน่ะ
ครับเออครับจะจ่อกันคือมันสิผ่านมาแล้วนั่น
แม่นจ้ะ
เอาเอาตรง
คำเตือน เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ทางช่องเป็นสื่อกลาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะเอาเข้ามาแล้วมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะโอ้มื้อนี้มาสัมภาษณ์พ่อสวาทอีกคือเก่าเนาะค่ะตำลาว สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับ โอ้ยเนาะ
โอ้ พ่อมื้อวานนี่เป็นจั่งใดก่อ
โอ้ยผมว่านพ่อพ่ออยากหมดดินแกนนี่
เอาเลขพ่อบอกว่าที่สามสิบ
<laughs> แมน
บอกไปตำลาว
แมน
มาออกวันที่หนึ่งเทิงบนเทิงล่างเลยเนาะพ่อเนาะ
เออ แมนเขาทุกคนทั้งล่างเลย
พ่อบอกอิหยังก็สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
เออ
เออมันหกกับแหวนหกกับเก่ามันตัวเดียวกันเด้อพอว่า
อืม
มันเขาทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้ย มี เอฟ ซี ตามมาอันตำไทยบ่ล่ะพ่อ
จากแล้วเลอบอกเงินเขาตามมาตามจะเขาตามบ่ตามโมโหคือกัน
อืม
มันก็มันน่าสิบอกตรงๆเลยเนาะ
อืม
มันก็มันก็ตรงอยู่ก็บอกตรงๆก็พ่อก็เฮ็ดตามพ่อฝันน่ะเนาะตามพ่อฝัน
อันนี้ความฝันก็ตรงอยู่ แต่ว่าพ่อก็บ่คิดว่าสิมา
เออ บ่คิดว่าสิมา
บ่ มาตำไทยเนาะปกติมันมันบ่ค่อยมาเนาะพ่อเนาะ
เออ แม่มันบ่ค่อยมา
เออ
ก็เลย เออ มันผิดพลาดไปเฮ็ดอะไรซั่น
เออ
<laughs>
โอ้ย รอบหน้านี่คันแม่นพ่อฝันคักๆนี่ก็ต้องว่าไปตำไทยนำเด้อ
เอาทั้งไทยทั้งลาวเราเนาะยังไงเนาะ
เออ คันคันใกล้มื้อจ้อๆน่ะ
ครับเออครับจะจ่อกันคือมันสิผ่านมาแล้วนั่น
แม่นจ้ะ
เอาเอาตรงเอาสองอย่างโลด
อืม
มันจังไงมันจังไงหมุนทัน
<chuckles>
<laughs> โอ้ยผมหมุนบ่ทันกันแต่พอก็สิอกแตกตายหายก็นั่งยักนั่งยักษ์พันธุรัตน์พุ่นเนาะ
เออ
เออ สังท่องนี้จากอกแตกตายเห็นบ่อันนี้กันนั่นแหละ
โอ
ออกบ่ออก โอ้
เสียดายเนาะพ่อเข้าตำบนตำล่างเลยเนาะ
ยเสียดาย แม่น
จั่งใด
โอ้ย
ให้หางเดียวสี่ห้าหกเพิ่นว่า
โอ้ยมันเสียดายคักเลยเสียดายอีหลีพอจนว่าจนหมดคำเว้าเลยแหม
อืม
จนบ่อยากเว้าเลยล่ะเว้าขึ้นมาเลยมันเจ็บใจอย่าของเลย
<laughs> มันอยู่แค่เอื้อมแม่นบ่คะพ่อ
โอ้ ยก็นี่โตทุกคนอยู่เว้านี่ตน
ส่ำพอมื้อนั้นตำลาวคือบ่เข้าเพิ่นมาให้เข้าตำไทย เพิ่นมาบอกไทยเนาะ
แม่น แม่นจักมันเป็นจังไดบ่เพิ่นน่ะหยุดดอกเนาะเห็นมือพอมือกันสี่
อืม
ห้า หกแล้วแหม
เออ แดงจึ่งครึ่งเนาะพ่อว่า
เออแดงยิ่งครึ่งกันแล้วบางพ่อก็ยังบอกว่าหกหกกับเก้ามันตัวเดียวกันเด้อถ้ามันปีนหัวขึ้นมันเป็นเก้าถ้าปีนหัวลงเป็นหกพ่อก็ยังว่าเด้
อืม จ้า หน้าที่ของพ่อนี่ก็คือ คันหกเป็นเก้า เจ็ดเป็นหนึ่ง
แม่น
อืม
นั่นน่ะมันเป็นจังซั่นล่ะ มันก็เป็นจังซั่นนะที่หน้าที่มันสิเป็นออกมาจังซั่นล่ะเลขนั่น
อืม ค่ะ
กันบอกเล่าก็ขึ้นแต้มนึงลงแต้มนึง <laughs> เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่
เอ้า มื้อนี้ฝันอยู่บ่พ่อเมื่อคืนนี่
เมื่อคืนนี่ฝันว่า ไอ้ผู้เฒ่ามาบอกว่า
อืม
โอ้ยคันบอกบ่ถูกอย่าเสียใจเด้อลูกเด้อเพิ่นน่ะ
เออ
<laughs> เพิ่นเกือบเอาเฮาบอกตามตรงๆน่ะมันดีแล้วเพิ่นว่าจังซี่
จ้า
พ่อก็เลยว่า ในความฝันน่ะพ่อก็เลยว่าโอ้ยยกมือไหว้แล้วเนาะอีพ่ออีแม่เอ้ย
อืม
พ่อแม่ก็ให้มาจังไดก็ลูกก็เว้าตามตรงๆนั่นล่ะดีแล้วล่ะเพิ่นว่าจังซี่
อืม
เฮาจะเฮาบ่ต้องบ่ต้องออกนอกคอกจากนอกคอกไปมัน มันบ่มันมันมันบ่ยุติธรรมเพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นมาเข้าฝันบอกพร้อมว่าบ่ต้องเสียใจ
แม่น บ่ต้องเสียใจกับผู้เก่าน่ะผู้บอกกัน
เพิ่นสิมาให้ใหม่บ่
แม่นผู้ผู้เก่าน่ะผู้ยิ่งกันล่ะยกมือใส่กันล่ะ
อืม
เออ ไอ้ไอ้สี่ห้าหกกันล่ะ
จ้า
เออเพิ่นมาบอกเมื่อคืนนี้
อือ
คันคันคันพ่อบ่ได้ฝันมาพ่อก็สิบ่มาบอกก็สิบ่เว้าอันนี้มันได้ฝันมาก็เลยว่าบ่
อืม เออ
ไม่แก้โตไหม <laughs> ลองลองพิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
เออพ่อก็
คือตำลาวงวดว่างหั้นนี่ก็มัน มันหลุดเนาะพ่อเนาะมันมาเข้าตำไทยเนาะ
แม่มันมีเขามีหลุด มันมีเขามีหลุดเด้อเด็กนะ
อืม บัดนี้มื้อนี้พ่อขอแก้มือแหน่
พอ แก้มือเนี่ย
เอาความฝันมื้อคืนนี้มาบอกอีก
แม่น พอไอ้พ่อนั่นน่ะยายคนเก่าน่ะมาหา
อืม
มาหาว่า โอ้ยอย่าสิเสียอกเสียใจหลายว่าซั่นเพิ่นว่าอันนี้ห่วยบ่เสียอกเสียใจจังไดยายเจ้าคือบ่บอกว่าไทยกับลาวโลดมันจะง่ายซั่นดอก
อืม
บอกว่าหยุดดอกก็หยุดตัวซั่นดอกเออ
<chuckles>
ว่าเพิ่นว่าเอาเอาตัวนี้ไปเด้อเพิ่นว่าบ่ต้องเสียใจเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นว่าเพิ่นเขียนเอามาให้เรียบร้อยแล้วล่ะ
อื
เออ
ม
ตัวนั้นก็ฝันฝันกัน
เพิ่นเอามาให้นี่ เพิ่นเอามาให้ลักษณะใดคะ
ลักษณะไอ้เพิ่นเขียนใส่เลยเนาะ
โอ้ มาเที่ยวนี้เขียนใส่เขียนใส่กระดาษเลยบ่พ่อ
แม่นเขียนใส่ แม่นเขียนใส่กระดาษป้อนให้เลย เพราะว่า
โอ้มื้อนั้นน่ะมันอยู่มือ
แม่นมื้อนั้นมันอยู่มือมื้อนี้มันใส่กระดาษ
อือ
เราใส่กระดาษมาเอาเอาไปแก้ตัวใหม่ลูกมันบ่ต้องเสียใจดอกเพิ่นว่าจะจักสิว่าจังไดเนาะเพราะคันมันออกคือหมู่หมู่ว่ามันมื้อเพราะไอ้มันผ่านมานั่นพ่อพ่ออยากหมดดินแจนนี่พุ่น
จ้า เออ
แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ต้องเสียใจเด้อเพิ่นว่าให้
อืม
เฮาไปไปตามตามตามที่เฮาเว้า ตามที่มันยายแล้วก็ว่าเราดีใจ
อื
ดีใจว่าว่าอั่นพ่อนี่เฮ็ดตามตามตามเราบอก
ม จ้า
เออ เนาะเราก็มาบอกเมื่อคืนนี่บอกใหม่ไหม
เออ เลาสิมาให้แก้ใหม่เนาะพ่อเนาะ
บ่ต้อง บ่ต้องเสียใจเด้อระวังสิ
เพิ่นสิมาให้โชคใหม่เดะเนาะพ่อ
แม่น
อืม
มันมันก็ไปหา
เพิ่นก็สิย้านพ่อเสียใจหั้นแหล้ว
ก็บ่เสียใจเฮ็ดจังไดเนาะก็ตั้งใจบอกตามเพิ่นบอก
อืม
ก็คือบ่ว่าเอาตัวนี้ไทยเด้อตัวนี้ลาวเลยก็บ่ว่าเนาะ
เออ
<laughs> ก็เลยโอ้
จั่งใดจั่งมาตั่น ตำบนตำล่างเลยเนาะพ่อเนาะโอ
บ่เขาทั้งบนทั้งล่างเลยแหมโอ้ยเสียดายเสียดายอีหลี
๊ ยเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง เปิดเบิ่งใบเก่าพ่อก่อนเด้อ
จะเป็นคักจะเป็นคักคักอีหลีแหมแต่ว่ามันก็หาซื้อยากอยู่ล่ะม่วนนี่นะเพราะว่าเขาอยากเขาอยากปิดลับเพราะเด็ก
อืม อืม มันอั้นติพ่อ
พอจะซื้อยากไปซื้อลอตเตอรี่ก็บ่ได้ไปเขาเขาดึงเอาเบิดน่ะนะเรื่องของเรื่อง
อืม บ่เหลือลอตเตอรี่ไว้ให้ดึงพร้อม
มันบ่เหลือลอตเตอรี่
โอ้ นี่เนาะพ่อเนาะ นี่ตำลาวนี่เนาะพ่อยกอันตำลาวให้พี่น้อง
แม่ เออนี่ล่ะ
เอฟ ซี เบิ่งเนาะ
นี่บอกว่าเขาตำไทย
เออ วันที่สามสิบเนาะพ่อมันบัดนี้วันที่หนึ่งมื้อต่อมามาออกตัวนี้
เออ มันออกเต็มๆเลย
โอ้ย คัน เอฟ ซี อั่นผู้เพิ่นนั่นเพิ่นก็ได้มีผู้ใดอยู่ล่ะมั้งนี่เนาะ
แต่มันได้ไปกับมันหมานน่ะครับมันผู้
ผู้เพิ่นเอาไปตามต่อ
แม่น
ตำไทยเนาะ
แม่น
จ้ะเพิ่นอาจสิโชคดีเนาะค่ะก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ
พอพอจะบ่มีอารมณ์ปานใดแล้วเอาเอาบ่บ่บ่ได้เก่งคือเก่าได้บ่มันมันมันมาเสียใจนะ
มันเสียใจเพราะว่าอืม
มันเสียใจ มันก็บ่
มันมาเข้าตรงนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะพ่อ
เอ่อ พอสวัสดีก็อารมณ์ดีแท้บ่แม่นตะกี้มันก็อารมณ์ดีอยู่กันมันอันนี้ผมนั้นมาเป็นจังซี่ล่ะพอแล้วอารมณ์มันหยิดเลย
<laughs> เออบ่เป็นหยังพ่อแก้มือใหม่ก็ได้อันนี้บิลเก่าใบเก่าเนาะค่ะ
โอ้ย เสียอกเสียใจดีเด้ แม่น
ใบเก่าที่พ่อปล่อยตำลาวไปมาออกมื้อต่อมา
มา เออ
โอ้ย
โอ้ยจะเป็นอะไรคักโอ้
เสียดายแทนอีพ่อเดะ
ย จะเป็นอะไรคักเด้ว่ะจังว่ามันมาเขียนให้ใหม่บัด
ค่ะ ตัวใดจ้ะพ่อ
มันมาเขียนหกห้าหนึ่ง
อืม
อันนี้ป้อนให้เขียนให้พวกเขียนให้เท่ากับป้อนให้โหลดก็จับเอาโหลดหนาฝันเมื่อคืนนี่
หกห้าหนึ่ง
เออ
ตัวรองก็สิเป็นเก้าห้าหนึ่งเนาะ
แม่นหมุนเอาในหันหลายจังได
ค่ะ
จังไดเลขหกกับเป็นเลขเก้ามันอย่าลืมเด้อเลขหกนั่น
อืม
มันพอกันยังว่าเลขหกกับเลขเก้ามันตัวเดียวกัน
เก้าห้าหกห้าเนาะพ่อเนาะ
แม่นก็มันเปลี่ยนปีนหูขึ้นหัวขึ้นไปแต่มันเป็นเก้าโลดถ้ามัน
อืม
ปีนหัวลงมาเป็นหกนี่ล่ะให้พิจารณามึงเอาเด้อพ่อก็มาเสียใจดีล่ะพ่อก็เลยเงาเงาอยู่นี่
อืม
พอเสียใจน่าจะให้ เอฟ ซี ทุกคนน่ะถือเพราะมันมาเป็นจังซี่พ่อก็เบิดคำบอกคือกันนั่นล่ะ
<laughs>
จากอารมณ์ดีเด้อนั่นก็
มันเสียความรู้สึกบ่จ้ะ
มันแม่นมันมันมันเสียความรู้สึกพอเสียความรู้สึก
บัดนี้พ่อ อั่น สองตัวนั้นพ่อมักตัวใดนี่
พอมักไอ้หาหนึ่งแล้ว
โอ้ พ่อมักห้าหนึ่ง
แม่นพอน่ะมักหาหนึ่งแต่ในใจพอมักหาหนึ่งแต่เลขสามตัว
อ่า พี่น้องเอฟ ซีไปพิจารณาเบิ่ง
สามตัวนั่นพอมักมึงเบิดนั่นล่ะ
อืม มักเบิดนี้ล่ะ
แม่นหกห้าหนึ่งพอมักเบิด แต่ว่า แต่ว่าในจิตในใจเนี่ยมักหาหนึ่ง
จ้า
หาสองตัว
เอาพ่อ
อาสิพาไปตำเหล้าใหม่เด้อ
พ่อให้ตำลาวหางเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ
อ่าหางเดียว
พ่อสวาทฝันแม่นอยู่แต่ว่ามันไปออกตำไทย
มันใจกันโพดเนาะ
เนาะพ่อเนาะเอามื้อนี้แก้มือตำลาวต่อเนาะค่ะ
แต่มัน อ่า
วันนี้วันอังคารมันบ่พ่อ
ลองลอง แม่นพิจารณาเบิ่ง
มันบอกว่าบ่แม่นวันมื้อนี้วันพุธอืมวันพุธ
มันโพดมันโพด พิจารณาเบิ่ง พิจารณาเบิ่งว่ามันเป็นจังไดจังไดเฮาก็ เฮาก็อย่าอันนี้หลายคือคือพอเอาทอๆกันคือพอบ้านนะ
จ้า
มื้อนี้พอมาแก่โตโอ้ยพอเสียใจแฮงอีหลีเมื่อยจนอ่อนขาอ่อนหมดละ
<laughs> มื้อนี้นะคะพ่อให้หางเดียวคือหกห้าหนึ่งแต่ว่าตัวรองตัวกันพ่อหกกับเก้า
แม่น แม่น
เออก็เลยเป็นเก้าห้าหนึ่งเนาะจ้ะ
เออ เออ ไปพิจารณาเบิ่ง
บัดนี้ตัดสองตัว
แม่น
ตัดสองตัวเอาเองเนาะค่ะแต่ว่าห้าหนึ่งพ่อนี่มักเป็นพิเศษในในตัดสองตัวนะพ่อมักห้าหนึ่ง
ไปตัดเอาเอง แม่น แม่น
แต่ว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง
พิจารณาเอา
ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
พ่อก็เป็นแนวทางให้เป็นแนวความฝัน
ค่ะ ชอบค่อยตามนะคะ
อันนี้เป็นแนวฝัน
ไม่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ
แม่น
อันนี้เลขความฝันคุณยายผู้เก่าล่ะล่ะเพิ่นมาบอก
ผู้ ผู้เพิ่นเอาเดเมื่อใส่นั่นน่ะหยุดเอาว่านั่นน่ะ
เออ มารอบนี้เพิ่นเขียนกระดาษให้ติพ่อ
เพิ่นเขียนกระดาษให้เลยบาดนี้
อื
แต่กี้มันเดเมื่อใส่
ม
<laughs> โอ้ยพอนั่น สำอกสำใจได้เว้าเด้อก็ได้
ค่ะ
มันก็มันก็จังไดล่ะโอ้ยบ่เว้าบ่ถูกพ่อก็บ่จักสิเว้าคือกัน
<laughs>
<laughs> จักสิเว้าจังได
ค่ะมื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานเนาะพ่อเนาะ
ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อพ่อบ่อวยพรดอกแต่ว่าให้โชคให้หมาน
อืม ค่ะ ให้โชคให้หมานปังๆ
มื้อนี้ ปังๆผมลองบ่อวยพรจักเทื่อแล้วมันสิเข้าบ่
ค่ะขอบคุณแนวทางพ่อสวาทเนาะค่ะเนาะขอบคุณ
เออ ครับ
แนวทางพ่อสวาทนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ